สมัยนี้เราต้องรู้จักการใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ อย่างเช่นการที่เอลลี่ทำกราฟิกได้สวยๆอ่ะ คือมีแต่คนมาสนใจมากเลยนะ เพราะว่าเอลลี่มีแอปพลิเคชันที่ทำได้อย่างง่ายๆ การทำภาพกราฟิกของคุณมันจะง่ายขึ้นมากๆ แล้วมันมี template แม่แบบสำเร็จรูปให้คุณเลย ฉะนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยการทำกราฟิกมันแบบมันต้องยากแน่เลยค่ะ KruEllie ไม่ใช่เลยนะคะ การที่จิ้มไปที่กรอบก็คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ อย่างเช่น อันนี้มันเป็นรูปคนอื่น ถ้าคุณต้องการเอารูปของคุณมาใส่ หรือรูปโปสเตอร์ก็สามารถที่จะทำได้เลยการกดถังขยะ เห็นไหมรูปหายไปแล้ว ภาพเอลลี่เข้ามาแทนที่ตรงนี้แล้ว คือ Canva มันดีอย่างหนึ่งตรงที่คนที่เป็นมือใหม่จริงๆอ่ะเอลลี่บอกเลยว่าทำได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยเหมือนเราแค่ลบอะไรที่เราไม่ต้องการออกไป และเราแค่เอาสิ่งที่เราต้องการเข้ามาใส่ รับจ้างทำกราฟิกได้เลยเริ่มต้นคือเอลลี่บอกแล้วใช่ไหมว่ามัน 400ถึง500 เลยนะ มันเป็นแอปพลิเคชันที่ฟรี ซึ่งถ้าเป็นเอลลี่ เอลลี่จะตั้งใจทำมากๆ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำให้เอลลี่ไปต่อยอดได้ แล้วก็ทำสร้างรายได้ให้กับตัวเอง โดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทนะเราคิดดูดิถ้าเราทำ10 รูป 20 รูปต่อวันนะหนึ่งเราสามารถที่จะมีรายได้หลักแสนได้เลย และวันหนึ่งเราสามารถที่จะมีรายได้ถึงหลักหมื่นได้เลย คอร์สออนไลน์นะคะ เรียนได้ตลอดชีพให้ไปเลย 2,900 บาท ถ้าเป็นแบบตัวต่อตัวนะคะ จะเรียนแบบ 1 วันเต็ม และติดตามผลตลอด 1 เดือนพิเศษวันนี้นะคะ 12,900 บาท ก็คือการสอนตัวต่อตัว private coaching อ่ะ เอลลี่พาจับมือทำเลยนะ คือเหมือนพากดปุ่มไปทีละปุ่มเลย คือเรานั่งนั่งสอนกันอยู่แบบนี้ มันไม่มีทางที่คุณจะทำไม่ได้วิดีโอเกี่ยวกับการเรียนการสอนให้คุณเรียนย้อนหลังด้วยค่ะนะคะ เอลลี่มีเอกสารประกอบการเรียน มี template ภาพสำเร็จรูปไปให้อีกที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เออใครอยู่จังหวัดขอนแก่น ทัก add ไลน์ @KruEllie มาได้เลยที่ @KruEllie และคุณสามารถที่จะเอาไปทำเป็นอาชีพสร้างรายได้ได้แน่นอนเอลลี่รับประกันนะคะ